สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ ประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมค่ะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีสิงห์ที่ดูในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้เราใช้เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ เรามาดูกันนะคะ ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ใครที่ดูสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วนะคะ พี่ฝากคลิปประชาสัมพันธ์นิดนึงลืมบอก มีการทำดวงแบบเป็นวันแล้วนะ ตั้งแต่เหมือนจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนั้นนะคะ ลองไปดูกันเป็น EP แรกทำไปละ ฝากชาวราศีสิงห์ไปดูด้วยนะคะ ว่า ชอบกันไหมนะคะ กำลังเช็คเรตติ้งอยู่ว่า จะมีครั้งต่อไป EP ต่อไปหรือเปล่านะคะ ฝากแวะเข้าไปดูสำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ อยู่ในช่องแล้วลองไล่ดูได้เลยนะ พี่ไปทำให้ก่อนคลิปราศีนี่แหละนะ ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีไพ่คิงถือดาบเนาะ คุณคงผ่านเหตุการณ์ความรักใครสักคนที่เขาใจร้ายกับคุณใช่ไหม ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจแล้วก็แต่เขาเป็นคนจริงจังนะ เป็นคนที่นิ่งๆ แต่ถ้าได้มีโอกาสพูดว่าใครหรือทำอะไรใครเนี่ย ลักษณะของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะปากจัด แล้วก็ดุ พอสมควรแต่อยู่ดีๆนิ่งๆก็นิ่งอะค่ะ หรือคุณอาจจะกำลังเจอความสัมพันธ์ของใครสักคนที่กำลังพุ่งเข้าหา หรือเป็นความสัมพันธ์ของการที่บางทีเราพุ่งเข้าหาใครสักคนแล้วเรามักจะโดนเตะโด่งออกจากความสัมพันธ์นั้นได้บ่อยๆ แต่หลักๆคนคนนี้ไม่ใจดี อันนี้บอกได้นะคะ ขอไพ่ให้เรื่องราวในอดีตหน่อยค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณกับเขาค่ะ คุณและเขาคนนั้นมีระยะห่างกันนะ ไพ่คุณเองขึ้นด้วยคู่กรณีเป็นสิงห์เหมือนกันได้ หรือว่าเป็นตุลก็ได้ด้วยนะคะ มีระยะห่างกันแล้วระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่ถามว่ายังคิดถึงอยู่ไหมยังคงคิดถึง แต่ว่า มันไม่เป็นธรรม อยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ยุติธรรมกับคุณเลย มันถึงมีการเลือกที่จะ move on นะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ work ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่ใช่ บางท่านไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ ไปซ้อนกับเขา เมื่อมันไปซ้อนมันก็พัฒนาไม่ได้มากกว่านี้อยู่ดี หรือถ้าคุณไม่ได้ซ้อนเนี่ยแปลว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันไม่แฟร์กับคุณสักเท่าไหร่ เขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมากๆอะค่ะ แล้วอยู่ในที่ของเขา ถึงแม้เขาไม่ต้องทำอะไรก็มีคนเข้าหาอยู่แล้วล่ะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าพยายามเข้าหาเท่าไหร่ก็คงไม่ได้ใจคนนี้สักทีทลายกำแพงไม่ได้สักที ปัญหาของคุณ แก้ไม่ตก ไม่ว่าคุณจะพยายามทำดีแค่ไหนกับคนนี้เขาเหมือนไม่ค่อยฟัง นะคะไหนดูซิแล้วเรื่องราวความสัมพันธ์ในปัจจุบันคุณและเขาเป็นยังไง Lovers 7ไม้เท้า มันมีความรักอยู่ตรงนั้นเนอะแต่เหมือนมันมีความสัมพันธ์เป็นการกดปุ่ม pause ไป มีใครไหมคะ มีใครที่แบบบล็อกความสัมพันธ์นี้ไหมคะ มีการบล็อก social network กันไหม มีการทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดลงไปหรือเปล่า ทั้งที่อาจจะเป็นคุณเป็นคน take action เอง หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ แต่ว่ามันมีการเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์นี้ไป เพราะอาจจะรู้สึกว่าการที่ต้องเข้าไปอยู่เป็นตัวเลือกหรือเป็นหนึ่งในการบริหารเสน่ห์ของเขา คุณไม่ชอบ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะจ๊ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หน่อยนะคะ คุณรู้สึกไงกับเขาคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเดาไม่ออกจนบางทีคุณอาจจะ สงสัยว่าจริงๆเขาชอบเพศเราไหม สมมติที่ต่างเราเป็นผู้หญิงใช่ป่ะ เขาชอบผู้หญิงไหม หรือว่าเขาชอบผู้ชาย หรือว่าจริงๆแล้วเขาที่เขาไม่ชอบเรา เพราะเขาไม่ชอบเรา อะไรอย่างเงี้ย คุณเดาใจคนคนนี้ไม่ออกเลย คุณเลือกที่จะอยู่ในที่นิ่งเงียบๆแล้ว ถ้าเขาไม่มาง้อเนี่ย คุณคงไม่ทำอะไรแล้วอะ พี่มองว่าแบบนั้นนะคะ ถามว่ามีความคิดถึงอยู่ไหม มีความคิดถึงอยู่แหละ อยากเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นเริ่มต้นกับคนใหม่ไปเลยก็ได้ หรือเริ่มต้นกับเขาใหม่อีกครั้งก็ได้ คุณอยากให้เขามาง้ออยู่นะ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณจะทำอะไรไหม พี่ก็บอกว่าคุณก็คงไม่ทำ คุณคงจะเลือกที่จะแบบ นอนแน่นิ่งอยู่ที่บ้าน นิ่งๆแบบนี้ คงไม่อยากที่จะทำอะไร นะคะ เพราะว่าในเกณฑ์ที่ถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำหน้าไพ่เป็นอย่างนี้ แล้วถ้าในเกณฑ์ที่เขาเป็นผู้ เรียกไง ถ้าในเกณฑ์เป็นคนที่คุณเป็นผู้กระทำล่ะ ถ้าคุณเป็นผู้กระทำเนี่ย มันคือลักษณะความสัมพันธ์ที่คุณตั้งใจที่จะนิ่งเงียบจากเขาไปเลย เพราะว่าคุณรู้สึกได้ว่าจากการที่ไปส่องไปมองอ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาเรื่อยๆ แล้วคุณไม่ถูกใจ คุณไม่พอใจ คุณรู้สึกว่าคนนี้คุณเอาเขาไม่อยู่แน่ๆ การที่จะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วสบายใจกว่าของคุณคือการที่เลือกที่จะหยุดในที่นิ่งๆของตัวเองหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไปเลย ต่างคนต่างอยู่อยู่กันแบบเงียบๆ เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่า ในบางท่านไม่พอใจที่จะเป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นคนที่อยู่ลับๆอยู่แล้ว บางท่านเป็นคนโสดค่ะ แต่ว่าถูกหมกความสัมพันธ์ไว้นาน ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบไหน เพราะจริงๆที่คุณและเขาคุยกันอ่ะ มันเกินเพื่อนอยู่ละ ไหนดูซิแล้วเขารู้สึกไงกับคุณ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่ Justice นะ คู่กรณีเป็นตุลก็ได้นะ Queen ถือถ้วย The Empress โอเค ไพ่ Hangman แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า แล้วก็ไพ่สามเหรียญ คนนี้เหมือนอยากคุยด้วยเลยอะ เอาในกรณีที่ถ้าเขาเป็นผู้ถูกกระทำก่อนละกัน กรณีที่เขาเป็นผู้ถูกกระทำ เขามีความรู้สึกคุณไม่ เขาอยากได้ความชัดเจนนะ ว่าจังหวะที่คุณห่างหายจากเขาไปเนี่ย มันหายกันไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น คุณมีคนใหม่ไปแล้ว หรือคุณเป็นมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วหรือเปล่า คนที่น่ารักของเขาหายไปไหน ยังคงมีความคิดถึงอยู่ตรงนี้ ยังคงรอการพูดคุย รอการอธิบาย รอการปรับความเข้าใจ นะคะ ยังอยากคุยอยู่นะ ยังอยากคุยอยู่ แล้วในกรณีที่ถ้าเขาเป็นผู้กระทำล่ะ แล้วคุณถูกกระทำเนี่ย มันคือความสัมพันธ์ที่แบบ sorry เรารู้ว่าเธอเป็นคนที่น่ารักมาก แต่ว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาต่อไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่ได้โสดแล้ว เราเป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้ว หรือไม่เราก็เป็นคนที่เลือกคนของตัวเองไว้แล้ว ความน่ารักของเธอมันไม่เพียงพอที่จะทำให้เราสามารถดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ เราจำเป็นต้องเลือกคนที่ดีกว่านี้ เราจำเป็นต้องหาคนที่ดีกว่านี้ เป็นไปได้ไหมในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะยังเป็นเพื่อนกับเธอ หรือถ้าเธอยังจะรออยู่ตรงนั้น เธอต้องทำใจนะว่าความสัมพันธ์นี้ต้องอยู่ภายใต้รักสามเศร้า ดูแล้วกันว่าเราเป็นโหมดไหน นะคะทุกคน เราอยู่ในลักษณะเป็นผู้ถูกกระทำหรือเป็นผู้กระทำหรือแบบไหนพี่เมย์อ่านแยกไว้ให้แล้ว ถ้าไม่เข้าใจแนะนำว่าฟังอีกครั้งนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ที่เขาต้องการล่ะเป็นแบบไหนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสิเป็นแบบไหน ไพ่ Hermit ราศีกันเนาะคู่กรณีเป็นกันได้ มีไพ่6เหรียญ นะคะ มีไพ่ The Lovers และมีไพ่3ถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์วันใดวันหนึ่งที่ถ้าคุณโตขึ้น หรือวันใดวันหนึ่งที่คุณกับเขาเป็นคนที่มีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน โอกาสจะได้กลับมาให้โอกาสมันมีบางท่านน่ะ มีกิจกรรมชวนทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนได้โอกาสมาร่วมจิตอาสาด้วยกันมาทำบุญด้วยกัน มันก็จะได้มีโอกาสกลับมาพูดกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ในเกณฑ์ของคนที่โสด อันนี้คือดี เพราะว่าสามารถกลับมาได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันได้ยืนยาวมากขึ้น ในเกณฑ์ของคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือแม้แต่คนมีคู่แล้วก็มันมีโอกาสกลับมาค่ะ ให้โอกาสกัน ให้ระมัดระวังการเป็นรักสามเศร้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะเกณฑ์ว่าเขาจะเลิกกับคนของเขา ก็ยังไม่เลิกนะคะ เขาก็เลือกคนของเขาอยู่ แล้วก็มีเราเข้าไปด้วยเท่านั้นเอง เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับเราบ้างไหมคะ หนึ่งถ้วย อันนี้ก็ชัดเจนนะว่ามีการพูดคุย นะคะ มีการพูดคุยเหมือนมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป แค่มีเป็น choice ขำๆเท่านั้นเอง แล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นไปในทิศทางไหนอะราศีสิงห์ หนึ่งดาบ เขาต้องการได้ความจริงอะไรบางอย่าง พี่ว่าก่อนนั้นมันมีปัญหาในการที่ถ้ามันมีการห่างมาเลิกกันมา มันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เขาอยากได้ความจริงนะ เขาอยากได้ความจริง เขาอยากรู้ว่าสาเหตุมันคืออะไร เลิกก็คือเลิกอะ แต่ว่า จริงๆมันคืออะไร จริงๆมันคืออะไร ปัญหาในความสัมพันธ์นี้จริงๆมันคืออะไร เขาอยากรู้ บางคนส่องๆอยู่นะ จอดับไปเลย นะคะ โดนเตะปลั๊กนั่นเอง มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะได้ คอมมิตเมนต์ หรือปรับความเข้าใจในเร็วๆนี้ไหมล่ะ 6 ดาบ The Moon 10 ดาบ แล้วไพ่2เหรียญมีเกณฑ์การได้กลับมา แต่ไม่เชิงว่าจะได้ปรับความเข้าใจแต่ยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิต มันมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่า มันเจ็บจนพอแล้วอะ แล้วก็ไม่อยากที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วขอไปดีกว่า รู้สึกแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันทำอะไรต่อไปไม่ได้นะ ทั้งๆที่จริงๆมันอาจจะยังทำอะไรได้อยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ หรือถ้าโสดกับโสดเนี่ยมันก็อาจจะยังมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาต่อได้ในวันข้างหน้าก็ได้ แต่มีคนนึงเลือกที่จะแบบไม่อะ ฉันว่ามันเจ็บเกินไปละ ฉันพอดีกว่าอะไรเงี้ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่แชริออต แล้วไพ่สามไม้เท้า คือบางท่านน่ะมันมีประเด็นในเรื่องของการเจอหน้ากันก็ยากมากพออยู่แล้วว่า การที่ส่องกันทางโซเชียลอะไรเงี้ย แล้วดันมีการบล็อกเกิดขึ้นน่ะ มันยิ่งทำให้เขาต้องมานั่งจินตนาการว่า ชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณทำอะไรอยู่ คุณกินอะไร คุณนอนยังไง คุณทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย เขาไม่รู้เลยนะคะ เขาไม่รู้เลย แล้วถ้าในเกณฑ์ของคนที่มีคู่ชีวิตแล้วเนี่ย มันเป็นไพ่ของคนที่บอกว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เขาก็ยังไม่สามารถให้คำตอบคุณได้ว่าเขาจะทิ้งคนคนนั้นเพื่อที่จะมาหาคุณได้ไหม แต่สิ่งที่บอกอยู่ได้ในขณะนี้คือเราจะถือกันไปแบบเป็นทางเลือกซึ่งกันและกัน แบบนั้น คนโสดกับคนมีคู่หน้าไพ่คนละเรื่องกันเลยแม้จะเหมือนกันนะ แต่มันอ่านได้คนละแบบเลยทุกคน เราต้องดูว่าเราอยู่ในสถานะไหนแล้ว เราจะจัดการกับปัญหาชีวิตตัวเองอย่างไรนะคะ <coughs> ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ หน้าไพ่เนี่ยนะ ความสัมพันธ์เนี้ยไพ่บอกว่ามันจะดีขึ้นได้เลยนะ ถ้ามันมีคนรู้จักคำว่าขอโทษแล้วเลือกที่จะสำนึกผิด แล้วมันจะรู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ มันจะมีการแสดงออกถึงความรัก มันจะมีการง้อ มันจะมีการคืนดีกัน มันเป็นแบบนั้น แต่มันต้องมีใครคนหนึ่งลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนไพ่คิงถือดาบ ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบจริงจัง รักบอกรัก ชอบบอกชอบ ผิดก็เข้าใจ ก็ขอโทษ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ พี่เชื่อว่าชาวราศีสิงห์ก็อาจจะเป็นคนแบบนั้นที่ก็แค่พูดมาตรงๆ ถึงเวลาเราก็สามารถให้อภัยได้ พี่ว่า เนเจอร์คุณไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ สำหรับชาวธาตุไฟเป็นคนที่ตรงๆง่ายๆเข้าใจ เป็นแบบนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันมีเรื่องของการรอคอยที่กำลังจะมาถึงอยู่ด้วย อะไรที่คุณควรจะรอ คุณอาจจะรู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไป อะไรหลายๆอย่างเนี่ย ที่คุณเคยตกเป็นทาสในความสัมพันธ์เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้อง service แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเป็นทาสอีกต่อไปแล้ว บางท่านเนี่ย จะได้พบกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็ต่อเมื่อตอนที่ตัวเองตัดสินใจหันหลังเดินจากมานี่แหละนะคะ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ตัวคุณรู้ว่าคุณเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น คุณไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วในหลายด้านนะ ความสัมพันธ์บางท่านมันติด ในเรื่องของศาสนา มันติดในเรื่องของความเชื่อ หรือมันติดในเรื่องของศีลที่ไม่เสมอกัน หรือแม้แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเองอาจจะมีคู่อยู่แล้วด้วยนะคะ แต่ในบางความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันไปกันได้เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะเลือกคนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับคุณ ค่อนข้างที่จะ ชัดเจน ถ้าความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ไปในทิศทางเดียวกับคุณ คุณก็ อาจจะปล่อยทิ้งไป ในบางท่านความสัมพันธ์นี้มันเหมือนการปลูกต้นไม้เลยอะ รู้จักกันมาเป็นระยะเวลานาน นะคะ อึมครึมกันอยู่นาน เมื่อถึงจุดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เพียงแค่ไม่กี่เดือน ถึงเวลายังไม่ทันได้คบกันรู้เรื่องรู้ราวแบบเป็นแฟนสักเท่าไหร่ เขาอาจจะ ขอคุณแต่งงานเลยก็ได้นะ ในบางความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยมันคือลักษณะเหมือนการรอคอยอะไรสักอย่างมันกำลังจะเดินทางมาถึง แล้วในบางท่านเนี่ย มีโอกาสที่ถ้าเหมือนแค่ปลดล็อกกันด้วยคำขอโทษแล้วรู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิดอะไรเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ก็ไปต่อได้แล้ว นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ